สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาดูเครื่องสีข้าวแบบครัวเรือนนะครับ นี่นะครับข้าวสารที่สีมาได้ก็ สวยเลยนะครับ นี่นะครับเครื่องรุ่นนี้สะอาดในรอบเดียวนะครับ นี่นะครับไม่ค่อยมีสิ่งเจือปนนะครับ ข้าวเปลือกก็จะเทด้านบนนะครับ นี่นะครับจะเทใส่กระบะข้าวเปลือกตรงนี้นะครับ แล้วเครื่องก็จะร่อนเศษฟางไปฝั่งโน้นนะครับส่วนข้าวเปลือกก็จะลงมาด้านล่างนี่นะครับ แล้วก็มาทำการสีตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะมีแกนตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกมาเป็นข้าวสารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้าวสารกันนะครับ นี่นะครับ ข้าวสารก็ค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้าวที่2นะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็ที่3นะครับ ก็ เป็นแบบปลายข้าวแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไซโลดักรำนะครับ นี่นะครับดูรำนะครับก็สามารถเอาไปให้สัตว์เลี้ยงกินได้เลยนะครับ นี่นะครับพวกเศษฟางก็จะลงมาตรงนี้นะครับจะมีตะแกรงร่อนตรงนี้นะครับ ร่อนแล้วก็จะลงมาตรงนี้นะครับ เข้าท่อนี้แล้วก็จะออกมาตรงถังข้างล่างนี้นะครับ นี่นะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับ อันนี้ซื้อมาใช้เพิ่งได้ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ ตัวแกนเพลานี่ก็ สึกแล้วนะครับนี่นะครับ แกนเพลาสึกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ธรรมดาจะเป็น สันแหลมๆแบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นสันคมๆนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็ ทู่แล้วนะครับ นี่มาดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ จะอยู่ข้างในเครื่องนะครับเราจะมองไม่เห็นนะครับ นี่นะครับถ้ามันมนๆแบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แกนตัวนี้ซื้อมา 1,400 บาทนะครับ นี่นะครับก็ซื้อมาพร้อมลูกปืน2ตัวนี้นะครับถ้าไม่มีลูกปืนจะราคา 1,100 นะครับ นี่นะครับตัวแกนจะอยู่ข้างในนี้นะครับ ตอนแรกผมไม่รู้นะครับว่าแกนสึกนะครับก็ไปเปลี่ยนตรง ตะแกรงร่อนนะครับ ก็ซื้อมา 300-400 นะครับ ก็ซื้อมา2ตัวนะครับ เปลี่ยนไปก็ไม่หายนะครับ ก็เลย ไปถามร้านดูนะครับ ก็ทักไปถามร้านนะครับ ร้านก็บอกให้เปลี่ยนแกนนะครับ พอไปซื้อมาเปลี่ยนก็ปรากฏว่าใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ตัวแกนที่ยังไม่เปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้สึกแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ ขอบคุณครับ